แค่อะไรแค่นมครก
มันยังดีเว้ยไอ้หมวกทหารนะ
เอฟ ซี ให้มาถามว่า
ผมผมศิษย์ผมศิษย์
ทุเรียนทุเรียนพี่ยา
ศิษย์รุ่นแรกครับ
อ๋อ
ถ่ายทอดรุ่นต่อไปแล้วครับ
อ๋อตอนนี้มีรุ่นต่อไปแล้วตอนนี้ไม่ใช่พี่ป๋องแน่นอนแล้ว
ครับ ไม่ใช่ผมรุ่นที่แรกครับ
รุ่นแรกเลย
ครับ
ต่อไปนี้คือหลังจากนี้ที่ที่หายไปนี่คือไม่ใช่พี่ป๋องแล้ว
ไม่ใช่ผมแล้วครับเพราะผมผมเป็นศิษย์เอกแล้ว
อ๋อเป็นนี่นี่คือรุ่นอาจารย์แล้ว
ใช่เลยครับ
ตอนนี้มีคนอื่นมาลาแทนแล้ว
โอ้โห
อ๋อ
ขนาดผมยังไม่ทันเลย
อ๋อไม่ทันเลยรุ่นแรกยังไม่ทันอีกเหรอ
เออ
ทุเรียนวางมาเมื่อกี้
ผมก็จะเป็นรุ่นสองอยู่
เหลือแต่ขนุน
อันนี้คือมอบวิชาให้เขาไปหมดแล้ว
มอบให้หมดแล้ว หมดลายแล้ว
อ๋อเราเราก็เลยไม่ทันเขา
ไม่ทันแล้ว
ของไหว้นี่ไม่ทันสักอย่างเลย
ร้านลูกชิ้นวัน
หันไปเห็นแต่หลังไม่ไม่
อ๋อต้องยอม
อ๋อเห็นหลังไวๆเอาขนุนแทนไม่มีขนุนอยู่
ขอบคุณครับพี่ชันชัย
มีทั้งมีทั้งตะกร้ามีทั้งถุงด้วยนะ
อ
อ๋อ
อืมื
ม
สิทธิ์รองอ่ะ
ติดลองอ่ะ
ฮะ
มึงรักทุเรียนกูไปใช่ไหม
กูไม่กินทุเรียน
แล้วใครรักทุเรียนกูไป
เนี่ยกำลังถามตามหาซื้อว่าทุเรียนอยู่ไหน
กูว่าสิทธิ์รองว่ะ
สิทธิ์ลองเหรอ
ทำไมไม่มอง
กูไม่กินทุเรียนกูจะไปทำไม
ใครรัก
ปลากายเลยนะจ๊ะ ทอดมันปลากายจ้าไว้ได้จ้า หนึ่งขีดกับหนึ่งชิ้นแม่หนึ่งชิ้นนะ
กี่คันรถไม่ทราบ
ให้มันเย็นก่อนแป๊บนึง
เฮ้ยมันมันจะเหมือนเดิมได้ไงไม่มีน้ำมันมันต้องอร่อยกว่าเดิมดิ เออ ขอชิมสักโลได้ไหม
ได้เอาเลย สวยมาก สวยมากเลยสีเหลืองทอง
หมูแพทย์หรือแม่ค้า ฮะสวยมากแม่หมูแพทย์หรือแม่ค้า
สีเหลืองทอง
ดูสีกันครับ
ง่ายไงไม่ต้องมานั่งเคี่ยว
จ้ะ
ไม่ต้องกลัวเลยว่ามันจะร้อนเกินไปแล้วแล้วมัน
ไปหลาย
อ๋อ
สะเด็ดน้ำมัน
ได้
แล้วหมูแผ่นโรงงานเราที่เดียวที่ใช้ ที่ใช้เครื่องสลัดน้ำมันตัวละเจ็ดหมื่น
โอ้โห
มีแต่ที่นี่ที่เดียว
มา
ยอดมาก
เออ ตัวละเจ็ดหมื่นไอ้แก้ว ตัวละเจ็ดหมื่น
ขาสั้นความพาไปนี่
นะ เออเนี่ยมีที่โรงงานเราที่เดียวเท่านั้นนะที่จะให้คือรักสุขภาพ
ครับ
คือรักลูกค้า
อืม
เราก็เลยเอาตัวสลัดน้ำมันเนี่ยตัวละเจ็ดหมื่นมาลงมาลงเพื่อที่จะให้มันสลัดน้ำมัน
อ่า ได้
จริงๆ เนี่ย
คุณมายูบอกว่าสุดยอด
ใช่กำไรถามถามว่าเยอะไหมก็ไม่เยอะเท่าไหร่หรอกแต่ว่าลงทุนน่ะ
ต้องการให้น้ำมันมันแห้ง
ใช่ต้องการให้มันสลัดน้ำมัน
แล้วก็ให้สุขภาพผู้ชมผู้ผู้ทาน
ว่ามันขายได้
พี่อยากแคบหมูมาป่ะพี่
ขายมาก
อยากอยากอยากไปดูหมูกระจก
นะ
ทำไมวะ
หมูกระจกอะ
อ๋อ อ่ะ
ขีดสามห้าสามขีดร้อย
มันเป็นไงวะ
เออดูดีดูดีใส่ปิ๊งเลย
ต้อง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 เขียนว่าไงหมูกระจกทอดพี่ญาคนรุม
อืม
อืมแห้ง
อร่อยปะล่ะ
แห้งกรอบ
อันนี้ขีดเท่าไหร่ครับ
ขีดสามห้า
ขีดสามห้า
อืมมันแห้งมันกรอบอ่ะ
อร่อย มันไม่
จิ้มมันน้ำพริกเนี่ยอร่อยอ่ะ
มันไม่เหมือนที่อื่นเลย
มันจิ้มมันน้ำพริก
รสกรอบชิมดู วิธีทอดทอดเป็นยัง
อืม อืม เนาะจิ้มน้ำพริกเอาแต่น้ำพริกน้ำพริกกะปิอ่ะไม่หวาน
อร่อยอร่อย
ตาแดงนะ
เนี่ยจิ้มน้ำพริกกะปิน้ำพริกอาแดงอร่อยเลยเนี่ย
มาดูวิธีทอดมา
ไปดูพี่ครับ โอ้โหต้องถ่ายวีโอเลยนะ อืมถ่ายเป็นคลิปมากพี่ยาถ่ายคลิปก่อนบ๊ายบายบ๊ายบาย
สายเป็นสายดันเอฟซี
ไปแล้วกูลงแล้ว ถ่ายเป็นคลิปยาถ่ายเป็นคลิป
นี่ลงไลฟ์นะครับ ช่องตะเวนแดกเตอร์
ปลาส้มก็ขายดี ปลาส้มก็ขายดี
พี่ยาอันเนี้ย
อันนี้คือ
มี เอฟ ซี ถามว่าอยากได้เบอร์ไหมขา
ปลาส้มเนี่ยพี่ยาจะบอกให้ เมื่อก่อนที่ดินแดงนะพี่ยาขายวันหนึ่งเป็นร้อยร้อยโลเลยนะเนี่ย เวลาเทศกาลเนี่ยต้องซื้อตุนไว้ทีละห้าร้อยโลเนี่ย
ไม่งั้นไม่มี
ไม่งั้นไม่มีปลาส้มขาย
เละแล้วอันเนี้ย
มายายมา
ไม่ใช่มันเละ
ลองลองชิมดูเดี๋ยวมันอร่อย
ว้าย
นี่ลองชิม
เฮ้ยอะไรหล่น
นี่ลองลองกินดูเดี๋ยวอร่อยลองลอง ลองหยิบกินดูดิ
อร่อยค่ะ อร่อย
อร่อย นี่เอา
มันมัน มันสดแล้วก็มันหอม
มันหอม
ห้าสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเราจะลงคลิปวันนี้
แบงค์ยี่สิบให้ไปยัง
นี่เบอร์โทรนั้นน่ะไม่ได้พี่เอกเจ้านั้นน่ะ
เอาเหรอ
ต้องเป็นเจ้าที่มาส่งที่โรงงาน
เขาอยากได้เขาอยากได้เจ้าอยากได้เบอร์โทรไม่ใช่ออกมาเลย
อยากกินกับข้าวสวยนี่สุดเลยอ่ะ
เอาข้าวเหนียวไหมพี่
อร่อย
กินแต่ข้าวเหนียวอร่อยพี่
อร่อย
ก็ดีเลยอ่ะอร่อยมาก
ข้าวสวยล้วน
อร่อยปลาต้ม
ได้เลยค่ะ รับได้เลยค่ะ เอาเลยค่ะ รับได้เลยค่ะ
เบอร์โทรต้องเปลี่ยนเบอร์ใหม่ ของ คนนั้นน่ะไม่ได้ เจ้านี้อร่อยกว่า
หรอ ยังไม่ได้พี่ยาไม่ได้ให้เบอร์แรกเลย
งวดงวดนั้นเอองวดนั้นพี่ใหญ่ยังไม่พูดเลย
ยังไม่ได้ให้เบอร์
มีแต่คนถาม
ยังไม่ได้ให้เบอร์ครับเขียนเบอร์ให้ผมใหม่ดิ มีคนขอเบอร์กัน
แป๊บนึงนะคะ
ต้มไข่ เอาต้มไข่แล้วเขาจะทอดหมู
หมูอะไรอ่ะ
ก็รอพี่ยาอยู่
สวัสดีครับมาดาม
แกงจ้าของมาดามนะคะเจ๊หมูคนรุม เดี๋ยวนี้สืบทอดเจตนารมณ์ของพี่ยาแล้วทำเอง
อ่า
ถ่ายทอดวิชาให้เรียบร้อยแล้วจ้ะ
วันนี้มีแกงไตปลาด้วย
เอาไหมจ๊ะ ใช่
เฮ้ยอะไรลอย
อะไรลอยๆมีอะไรแม่งนี่หัวมันปลา
ๆหัวมันปลา
ได้ปลา
โอ้ปลา
อืม
มีแต่คนบอกว่าอร่อย
ใช่ใช่
ค่ะเจ๊หมูทำเอง
เอ๊ะใช่เปล่า
ใช่ดิสืบทอดเจตนารมณ์มาแล้ว
เจ๊หมูทำเองสูตรใครครับ
สูตรพิยาเจ๊หมู
อ๋อสูตรพี่ยานะ
อ่าเห็นไหมเนี่ยชิ้นชิ้น สามสิบบาทพอได้กินเลยจ้า
แกงไตปลาก็มีค่ะ
ไลค์กดแชร์ด้วยนะครับพี่พี่ FC นี่คือหมูกระจกครับ
ใช่ไหมคะ
กินแล้วครับ
ไม่มา
กระจก